ยูทูบเบอร์ในประเทศไทยไม่นับค่ายเพลงไม่นับค่ายหนังเราไปทางการ cast เกมสไตล์แอคชั่นยิงยิงตะลุยด่านพร้อมลีลาการพากย์สไตล์กวนๆครับทำให้เบริเฟอร์กระโดดมาอยู่อันดับที่ 5 ด้วยยอด Subscribe 688,273 คนยอดวิวตอนนี้ 142 ล้านวิวแล้วครับมาถึงอันดับที่ 4 ครับผมกำลังพูดถึงสาวน้อยวัย 14 ปีลูกครึ่งไทยเยอรมันผมกำลังพูดถึงนางฟ้าตัวน้อยพลอยชมพูซึ่งความแรงของน้องพลอยชมพูครับกระโดดมาอยู่อันดับที่ 4 ด้วยตัวเลขผู้ติดใจผู้ติดตามสูงถึง 796,209 คนและอีก 128 ล้านครั้งในการเข้าไปฟังเสียงน่ารักของน้องครับมาถึงอันดับที่ 3 เป็น top 3 ของวงการ YouTube Thailand นะครับเรากำลังพูดถึงแก๊งสุดฮาเกรียนขั้นเทพอันดับหนึ่งของไทยครับเฟดเฟ่อย่างกับบอยแบนด์จากจุดเริ่มต้นที่ทำคลิปกันขำๆในบ้านของตัวเองนะครับจนถึงวันนี้นะครับแก๊งเฟดเฟ่สร้างฐานแฟนคลับมากถึง 922,664 คนกับยอดวิวเนี่ยที่ 172 ล้านวิวไปแล้วอันดับที่ 2 ครับผมกำลังพูดถึง Channel Cast Game อันดับ 1 ของประเทศไทยครับ Mr. Hard Rocker หรือคุณเอกพุ่งแรงมาอยู่อันดับที่ 2 ได้เพราะเขาบอกว่า Channel นี้นะครับมีการ cast เกมที่สมจริงและ cast ทุกแนวไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นสยองขวัญเกมฮาฮาตลกตลกเอาคลิปมาพากย์แกก็ทำมาหมดแล้วครับจึงส่งผลให้ Mr. Hard Rocker มียอด Subscribe สูงกว่า 1,800,000 คนและยอดวิวตอนนี้อยู่ที่ 227 ล้านวิวเลยทีเดียวครับ มาถึงอันดับที่ 1 ของ Channel YouTube ในประเทศไทยที่มีผู้ติดตามมากที่สุด We Are So นะครับซึ่งเป็นผู้จุดกระแสขอ 3 คำ รวมไปถึงรายการ We Are So Lovely Pet นะครับที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลย จึงทำให้ยอด Subscribe ของ We Are So ตอนนี้มีมากถึง 2,632,848 คน รวมไปถึงยอดวิวตอนนี้ก็พุ่งระเบิดไปอยู่ที่ 755 ล้านวิว นับว่า We Are So ถือเป็นความสำเร็จสูงสุดของวงการ YouTube Thailand เป็นยังไงกันบ้าง
ฝากกดติดตามที่ตรงนี้เลยครับ กด Subscribe กดเลย และคลิปย้อนหลังของพวกเราครับ สามารถกดดูได้ที่ตรงนี้เลยครับ แน่สำหรับวันนี้ครับขอบคุณ